ค่ะในใบเป็นทริปที่ ชุลมุนมากทุกคนก็ รีบนะคะ แล้วจอยก็มาไกลสุดค่ะมาจากเนชั่นค่ะ
หนึ่งสอง ทีครับ หนึ่งสอง
สอง ไม่ทัน
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง หนึ่งสอง
แล้วจักรยานจอยได้นะ ถีบไหวไหม โอ้ยสงสารตัวเองคันอื่นมันเด็ดไปสงสารตัวเองจุงเลย
เอาแก๊งนี้ต้องทำ
ใหญ่อันนี้เหรอ มันไม่สมฐานะมาแล้วเข้าเมืองตาหลิวแล้วเว้ย เข้าเมืองตาหลิว
เอารถพี่เน่ดีกว่า
เอาที่เบาเบาๆหน่อยได้ป่ะพี่
ทำไม ทำไมทำไมยกอ๋อต้องยกใช่ไหม
เห็นแก่พระเจ้า เอาที่คุณจอยสบายใจหน่อยเถอะ แหมสงสารอ่ะ เข้าเมืองตาหลิวแล้ว อย่างเงี้ยเหรอ
หนึ่งสองสาม
ทำอะไรลงไป เอาลงไม่ได้ สแนชแล้วแผ่น งอย
ทิ้ง
สาวแข็งแรงทุกคนนะคะ
ลานพระรูปครับผมมาชมไฟครับผม
โดยเฉพาะคุณจอย
อยู่ที่บ้านไม่เคยเห็นครับไฟ
ที่บ้านไม่ไฟไม่ถึง
ครับ
อันนี้แบบสว่างดีที่บ้านไม่มีไฟ ไม่จะบอกวันนี้เราอยู่ที่ลานพระรูปพระลานพระรูปพระราชวังดุสิตนะคะมาก่อนวัน Bike for Dad จริง เพราะว่าวันจริงเนี่ยพวกเราไม่ได้ออกสตาร์ทตรงนี้
ใช่
พี่ดาวอยู่ไหน
ใช่พี่ดาวอยู่สนามม้านางเลิ้งค่ะจุดสตาร์ทที่เดียวกันนครปฐม
พี่ว่าอยู่ที่เดียวกันที่ เราอยู่ที่สนามหลวงไงเพราะฉะนั้นวันจริงอ่ะจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน วันนี้ก็เลยมาซ้อมปั่นด้วยกันนะคะ แล้วก็โอ้ยคนเต็มไปหมดเลยตื่นเต้นมาก แล้ววันนี้เห็นพ่อพาลูกๆมาแบบชมไฟน่ารักมากค่ะ เหมือนกับพ่อกับแม่เดี๋ยวพาลู
อันนี้คุณลูกนี่คุณพ่อนะคะนี่คุณแม่พาลูกสาวค่ะมาเที่ยวนะคะลูกสาวอยากดูไฟงอแง
ก มาดูไฟ
รู้สึกเหมือนลูกสาวจะป่วยนะครับเหมือน
มาก งอแงมากเนี่ยงอแงมากอยากดูไฟลงไม่ดิ้นดิ้นดิ้นจะดู
รู้สึ กว่าจะสู้ไปนิดนึงนะ
ค่ะ
พักก่อนนี่เห็นกินเอากินเอา
ก็
ไม่สบายค่ะไม่สบายลูกสาวไม่สบายค่ะ
วันนี้เส้นทางปั่นเราก็มาจากแยกบางนา
อืม
แล้วก็มาสุขุมวิทแล้วก็เลี้ยวเข้าเอกมัย
อืม ครับ
แล้วก็เลี้ยวเข้าเพชรบุรีตัดใหม่แล้วก็ตรงมารับพี่หมอที่โรงพยาบาล เป็นหมอก็ยังป่วยอ่ะคิดดู แล้วก็มาโรศรีอยุธยาแล้วก็เนี่ยมาถึงเนี่ย หิวแล้วด้วย
เดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรทานนะคะ ทานอะไรดีคะ
อะไรพี่
บะหมี่ปู
มีบะหมี่ปูพี่เล่อยากกินอะไร
อ่า
ทานอะไรดีคะทานอะไรดี
ได้ทั้งนั้นนะครับ
พี่ตั้มอยากกินอะไร
ตั้ม
ก็คงเป็นบะหมี่ปูแล้ว
อ้าว
หรือจะเป็นอะไรแซ่บๆไหมล่ะแถวนี้มี
ได้แล้วไปหาดูกัน ราตรีนี้อีกยาวไกลค่ะราตรีนี้อีกยาวไกล
สงสัยจะยันหว่าง ไหวไหมคะ
ครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นความเชื่อลัทธิอะไรนะครับรู้นะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่ากลุ่มนี้เขานับถือศาสนาลัทธิอะไรนะครับ
แล้ว11ก็เจออีก11อยู่จุดไหนครับ
อยู่ สนามม้านางเลิ้งค่ะ
อ๋อที่เดียวกับลูกผม แท็กซี่สุดยอดยกตัวช่วย แม่งคนเรียกว่าแม่งเข้าเลย ไปปั่นนี่อยู่ไหนนะมาเหรอ มาเหรอ
ผมเหรอ ผมมีสามม้าแล้วก็ ผมสามจุด จะมีญาติผม
อะไรอ่ะ เราไม่รู้แหละ
สะพานมัฆวาน
รถติดค่ะรถติดประมาณ5 นาทีแล้ว แล้วก็มันก็เขียวไฟก็เขียว แล้วเราไปไม่ได้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปสนามหลวงนะ เราก็อยู่ที่ท่ามหาราชนะคะ หลังจากที่ไปกินเย็นตาโฟแล้วก็วนออกมาที่ ถนนข้าวสารเนาะแล้วก็มาท่าพระอาทิตย์เนาะแล้วก็มา เลี้ยวไปเลี้ยวมาอยู่แถวสนามหลวงแล้วมาโผล่ตรงนี้แหละ แถวนี้คนน้อย แต่ว่าจักรยาน คนที่ปั่นจักรยานที่นี่เยอะมาก วันนี้เราไม่เหงาเลยเพื่อนเราตลอดทางเลย
สุดยอดมาก
ใช้ปลาใช้ปลา มา